สัมพันธ์เรื่อง บุตรของนายโคฆาตนะฮะตอนที่สองของการสัมพันธ์เรื่องนี้ หลังจากที่สัมพันธ์คาถาจบไปแล้วมาดูแก้อัดครับตั้งแต่ตถะบรรดุปลาโสวทานิสิ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแปลได้ก่อนนะครับ และหลักสัมพันธ์ตัทธะ แล้วก็ศัพท์ที่มาในคาถานี้ เหมือนกันหมดเลยครับ เหมือนกันทั่วไปเลยนะฮะเหมือนกันหมด อ่าเริ่มต้นเลยนะครับ ตัทธะ เนี่ยที่ผมพาแปลแล้ว ผมต้องให้ขึ้นน่ะปเทสุมาแล้วก็ อิติก็ต้องเป็นคาถาปาทัสสะ คือมันจะต้องรู้ในพื้นฐานแรกก่อน สัมพันธ์เรียงตัวไปเลยนะครับ ตัทธะ วิเศษณะของปเทสุปเทสุ นิทารณะใน คาถาปาทัสสะ นี่นิทารณะ ในคาถาปาทัสสะ แล้วก็ยังไม่ได้สัมพันธ์คาถาปาทัสสะนะฮะก็สัมพันธ์เรียงตัวไปก่อน บรรดุปลาโสวทานิสิ สรูปะในอิติ อิติศัพท์สรูปะในคาถาปาทัสสะ คาถาปาทัสสะ นิทารณียะรับกับปเทสุนะฮะ และ สามีสัมพันธะในอัตโถ concept เขาเป็นแบบนี้ถ้าถ้าไม่สามีสัมพันธะในอัตโถก็ก็ยุ่งอีกแล้วนะฮะ อาจจะโดน หนักๆเพราะว่า มันเป็นพื้นฐานในเรื่องของการแปลด้วย พื้นฐานของการสัมพันธ์ด้วยครับ มาดูต่อมาเลยนะครับ อุปาสกะ อาลปนะ ตะวัง สยกตาในอโหสิ อโหสิอาขยตบทกัตตุวาจก อิธานิกาลสัตมีในอโหสิตรงนี้ที่ผมขีดเส้นเอาไว้นี่ บ่งบอกให้รู้ว่า มันรวบ ไปจนถึงวิยศัพท์ ฉะนั้นการสัมพันธ์ในศัพท์ที่มันรวบหากันเนี่ยมันจะไม่เกิน ที่เราขีดเอาไว้นะฮะ อย่างตรงนี้ครับฉิดชิตวา ฉิดชิตวา ปุพพกาลกิริยาใน ปะตนะ นี่ระวังเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า ตรงไหนที่มันเป็นรวบเนี่ย มันจะไม่ไปวิ่งหาตัวที่นอก อยู่นอกในการรวบนะฮะ เนี่ยฉิดชิตวาเนี่ยแปลว่าอะไรเมื่อกี้ผมลืมแปลให้ฟัง เป็นผู้ราวกะว่าใบไม้ อันเหลือง เสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตัวเนี้ย ฉิดชิตวาอันขาดแล้วปัตนะตกไปบนภาคพื้น ความหมายมันอยู่แค่ขีดเส้น ฉะนั้นฉิดชิตวาจึง ปุพพกาลกิริยาในปะตนะ
เนี่ย
แล้วมันเข้าครึ่งศัพท์ด้วยครับ สำคัญก็ตรงที่มันเข้าครึ่งศัพท์เนี่ย
กุญแจไหน นั่งนานไหมเนี่ย
ถ้าหากว่า
ทำไม
เราแปลไม่ได้ โอกาสที่จะสัมพันธ์ไปรอดปลอดภัยนั้น มันก็ยากครับ
ก็ผมไป เดินไปนู่นเลย ก็ได้เลย
ฉะนั้นจึงพยายามนะครับแปลให้ได้ก่อนอันดับแรกอย่างผมอธิบายผมไปอย่างช้าๆเนี่ย เพราะผมต้องการให้ท่านแปลให้ได้คือนั่งทวนอยู่ตรงนี้ผมกำลังอธิบายประโยคนี้ท่านทวนไว้ก่อนเลย
เออนี่ไปเช่าขวดแล้วเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม
นะครับ ขอให้ท่านทวนไว้ก่อนเลย ทวนแค่ประโยคนี้ไม่ต้องไปทวนอันอื่นเพราะว่า เราจะสัมพันธ์ไปตามแปลแล้วจะเข้าใจ ในหลักสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมสัมพันธ์รวดเดียวไปทีเดียวไปเรื่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวจะไปทางนู้นละ
เอ่อจะทำให้การสัมพันธ์เนี่ยของท่านนะอ่อน พอสัมพันธ์ไปยาวๆเนี่ยมันก็จะลืมไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นเรื่องปกติของความลืมครับของการลืมนี่นะ อ่านะครับมาดูนะ แปลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ย เป็นผู้ราวกะว่า ใบไม้อันเหลือง อัน ฉิดชิตวาเนี่ยขาดแล้วปัตนะตกไป บนภาคพื้น ได้ไปแล้ว ฉะนั้นฉิดชิตวาจึงปุพพกาลกิริยาในปะตนะขีดเวลาเขียนต้องใส่ขีดด้วยเขาเรียกว่าสัมพันธ์ครึ่งศัพท์ครับ ภูมิยัง เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าบน บน เรียกชื่อสัมพันธ์ว่า อุปสิเลสิกาธาระนี่ นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมจะต้องท่องหลักสัมพันธ์ให้คล่อง แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวไหนมันแปลว่ายังไง นะ อุปสิเลสิกาธาระในปะตนะขีด นะต้องขีดด้วยเพราะว่าแปลว่าตกไปบนภาคพื้นมันไม่ใช่ว่าใบไม้เหลืองบนภาคพื้นนะมันแปลว่าตกบนภาคพื้นนะครับ ปะตนะบันดุปลาโส อุปมาวิกติกตาในอโหสิครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ วิยศัพท์ อุปมาโชตกะเข้ากับฉิตชิตวาภูมิยังปัตนะบันดุปลาโส แล้วพอมาจบทุกตัวแล้ว ต้องไม่ลืมตัวนี้อิติศัพท์ สรูปะในอัตโถ อัตโถลิงคัตถะ ทุกครั้งเลยครับในประโยคการแปลแบบนี้ นะฮะโอ้ก็เข้าใจยากอยู่พอสมควรนะแต่ถ้ามีพื้นฐานมาฟังมาเคยได้ฟังอธิบายมาแล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นเอาครับมาประโยคต่อไป แปลให้ฟังก่อนสัมพันธ์นะครับ อันว่าทูตของพญายมทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัสเรียก ว่า ยมปุริสา ดังนี้ จะแปลจะสัมพันธ์ประโยคนี้ต้องสัมพันธ์ประธานก่อนเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับบทตั้งนะครับ นั้นสัมพันธ์ประธานก่อนครับ แล้วถ้าใครไม่เข้าใจประโยคนี้เนื่องจากว่ามันเป็นประโยคกรรมวาจกกินปอทันทีครับ ยะมะทูตา วุตกรรมะในวุจจันติ แล้วก็ภควตามันไม่มีเนี่ยก่อนที่จะสัมพันธ์วุจจันติต้องขึ้นภควตามาก่อนภควตาแปลว่าอัน อนะพิตกตาในวุจจันติ วุจจันติอาขยาตบท กัตตุกรรมวาจก ตัวนี้เป็นศัพท์กิริยาขยาตแต่ใช้เป็นกรรมวาจก เสร็จแล้ว ยะมะปุริสาสรูปะในอิติ อิติศัพท์ เข้ากับตัวไหนครับอิติศัพท์ตัวไหนเป็นตัวเปิดอิติครับ อิติศัพท์ อาการะในวุจจันตินะฮะ อิติศัพท์เนี่ยถ้าแปล ถ้าใช้นามเป็นตัวเปิดอิติศัพท์เรียกชื่อว่าสรูปะอย่างเช่นอัตโถอันว่าอัต แต่ถ้าใช้กิริยาเป็นตัวเปิดเรียกชื่อว่าอาการะ อ่านะครับจบประโยคนี้ถ้าเกิดในระหว่างที่ผมสัมพันธ์แล้วก็ในระหว่างที่อธิบายนี่ ขอให้ท่านได้ถามได้นะครับจะได้ มีความเข้าใจก็จะไม่รีบครับสัมพันธ์ได้แค่ไหนก็ตามเวลาแค่นั้นนะครับ มาดูประโยคต่อไปเลยครับ ปณศัพท์แปลว่าส่วนว่านะครับ ส่วนว่า อีทางนะฮะขึ้นยมะปุริสาติวจนังเวลาสัมพันธ์ขึ้นศัพท์พวกนี้มาหมดเลย ส่วนว่าอันว่าพระดำรัส ว่ายมะปุริสาดังนี้แล้วก็อีทางนี้พระควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วสันทายะหมายเอามรณังเอวะซึ่ง มรณะนั่นเที่ยว นะก็ แปลแบบนี้สัมพันธ์จะแบบไหนฮะมาดูต่อปณศัพท์ ส่วนว่าเรียกชื่อว่าวิเศษโชตกะ ปณศัพท์วิเศษ โชตกะ อีทัง วิเศษณะของวจนัง ไม่ใช่วิเศษณะของยมปุริสาติวจนังนะไม่ใช่นะฮะ วิเศษณะตัวเดียวเนี่ยครับ ยมปุริสาสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในวจนังเพราะแปลว่าอันว่าคำว่ายมปุริสาเนี่ยก็เลยสรูปะในวจนัง มรณัง อวุตกรรมะในสันทายะ เอวะสัพอวทารณะเข้ากับมรณัง สันทายะตัวนี้แปลหลังวุตตังนะครับ สันทายะ กิริยาวิเศษณะในวุตตัง คือตูนาทิปัจจัยหรือว่าตวาปัจจัยเนี่ยถ้าแปลไปตามลำดับกิริยา แปลไม่ออกแล้ว ก็เรียกชื่อว่า สมานกาละกิริยา ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าแปลหลังกิริยาคุมภาคแล้วก็กิริยาวิเศษณะ นะครับกิริยาวิเศษณะนะฮะ อ่าโอเคประโยคนี้ผ่านไป ต่อไปครับอโถตัวนี้อธิบายนะฮะแต่ว่า เราก็แปลในเลขในไปก่อนเลยครับ มรณังอันอันว่ามรณะปราเอ่อ อันว่าอัดว่า อันว่ามรณะปรากฏแล้วแก่ท่านดังนี้เนี่ยแปลแบบนี้นะฮะ มรณังสยกตาในปัจจุปัฏฐิตัง ปัจจุปัฏฐิตังกิตบทกตุวาจก เตสัมปทานะในปัจจุปัฏฐิตังอิติสัพสรูปะในอัตโถ อัตโถลิงคัฏฐะ ก็สัมพันธ์ไปปกตินะฮะ ต่อมาครับบทตั้งอโยคมุเข ก็สัมพันธ์ตั้งแต่แรกไปเลยอโยคมุขเขสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะ ในปทัสสะ ในปทัสสะนะครับปทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ เนี่ยคือ จำเป็นที่เราจะต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับที่ขึ้นปทัสสะเนี่ยมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่อง สัมพันธ์หรือแปลมันไปยากครับปทัสสะสามีสัมบันทะในอัตโถ แล้วอัตโถนะสัมพันธ์ทีหลังต้องมาสัมพันธ์ข้างในนี้ก่อน นะในข้างในเนี้ย อสิเป็นกิริยาคุมภาคนะครับ ปวังสยกตา ในอสิ อสิอาขยาตบทกัตตุวาจก ปริหานิมุขเขก็ดีคือมันรวบจะฮะ ฉะนั้นจึงใช้คำว่าก็ดีเลยปริหานิมุขเข ก็ดี อวุธิ เอาใหม่นะฮะปริหานิมุขเขก็ดีอาวุธิมุขเข ก็ดีแปลว่าใกล้ครับ อุปสิเลสิกาธาระในทิโต แล้วก่อนที่จะไปสัมพันธ์ทิโตก็ไปเก็บจะศัพท์ให้หมดก่อนนะฮะ จะสองศัพท์อย่างนี้เขาเรียกว่า รวบบทครับ จะสองศัพท์ปะทะสมุจยัตถะเข้ากับปริหานิมุขเข และ ปริหานิมุขเขก็ดีอาวุธิมุขเขก็ดีอุปสิเลสิกาธาระในทิโต จะสองสัพปทะสมุจยัตถะเข้ากับปริหานิมุขเขและอาวุธิมุขเข ทิโตวิกติกตาในอสิ อิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคัฏฐะเนี่ยครับ ปิดที่อัตโถลิงคัฏฐะโอ้เหลือเยอะเหมือนกันนะนี่ อ้าวต่อไปนะครับ ขึ้นประโยคต่อไป โสกโรหินะครับ โสกโรหิ ขออภัยปาถายังครับปาถายัง ปาถายังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถ ก็สัมพันธ์เลขในต่อนะฮะสัมพันธ์เลขใน ในเลขในนี่แปลว่าอะไร แปลว่าแม้อ่านว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางคือเสบียง ของท่าน ผู้ไปอยู่สู่โลกอื่น นัตถิย่อมไม่มี สังเกตคำแปลไว้นะฮะ คมิกาสาบุคลสาตันดุลาที่ปาถายังอสันตังบิยะราวกะ อันว่าเสบียงมีข้าวสารเป็นต้น ของบุคคล ผู้จะไปอสันตังไม่มีอยู่ ดังนี้แห่งบทว่าปาไถยังดังนี้นะครับอ่ะมาสัมพันธ์ กุศลปาไถอปิศัพท์ก่อนนะฮะปิศัพท์อเปคตะเข้ากับกุศลปาไถยัง กุศลปาไถยังสยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยาตบทกัตตุวาจก เนี่ยก็ไล่มาตั้งแต่ต้นครับเนี่ย คามิกาสะ วิเศษณะของปุคลสะ ปุคลสะ เขาแปลว่าอะไรครับแปลว่าอันว่าวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางมีข้าวสารเป็นต้นของบุคคลอะไรของบุคคลครับ ก็คือวัตถุนะฮะ ปุคลสะสามีสัมบันทะในตันดุลาที่ปาไถยัง ตันดุลาที่ปาไถยัง อุปมา ตันดุลาที่ปาไถยัง อุปมาลิงคัฏฐะครับตัวนี้แปลว่าอุปมาลิงคัฏฐะนะอสันตัง อุปมาวิเศษณะ อุ้ยอสันตังสัมพันธ์ว่าไงนะอสันตังวิเศษณะของตันดุลาธิปาไถยังครับ คือถ้าเป็นอุปมาวิเศษณะเนี่ยมันจะขึ้นศัพท์อันตะปัจจัยมาแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเรียกชื่อว่าวิเศษณะของตัวอุปมาลิงคัฏฐะนะครับ วิยศัพท์อุปมาโชตกะเข้ากับคมิกัสสะบุคลสะตันดุลาธิปาไถยังอสันตังขึ้นมาหมดเลยครับ นี่ครับ ฉะนั้นการ สัมพันธ์ก็ดีการแปลวิยะอิวะศัพท์เนี่ยก็ดีมันเป็นการแปลที่ยากนะครับ ต่อไปประโลกัง สัมปาปุนิยกรรมะในคัจฉันตสะ คัจฉันตสะวิเศษณะของตวะเนี่ยของท่านผู้ไปอยู่นะ ตวะสามีสัมพันธะในปาไถยังปาไถยังสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ นัตถิก็สัมพันธ์ไปแล้วครับอิติสัพสรูปะในอัตโถ อัตโถ ลิงคัฏฐะ อ่ะครับก็มีสงสัยไหมครับที่สัมพันธ์มา มีสงสัยไหมครับ